สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูกิฟต์ในวิชาการงานอาชีพนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องงานช่างค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูกิฟต์ก็มีตัวอย่างอาชีพ 5 อาชีพมาให้เด็กๆ ได้รับชมกันนะคะ อาชีพที่ 1 อาชีพช่างไฟฟ้าค่ะ 2 ช่างก่อสร้างค่ะ 3 ช่างเชื่อมโลหะ 4 ช่างยนต์ และ 5 ช่างเขียนแบบค่ะ ซึ่งอาชีพทั้ง 5 อาชีพนี้นะคะ ก็มีความแตกต่างและความสำคัญแตกต่างกันไปนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเสียทำยังไงดี ผมมาช่วยแล้ว รู้ไหมครับทำไมผมถึงซ่อมได้ เพราะผมเรียนช่างไฟฟ้ามายังไงล่ะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเรียนกันยังไง ไปดูกันเลยครับ
สาขาช่างไฟฟ้าเป็นอาชีพที่น่าสนใจและมีโอกาสขยายตัวไปมากที่สุด เนื่องจากทุกๆวันนี้อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต การใช้ไฟฟ้าการแก้ไขปัญหาต่างๆจำเป็นต้องอาศัยผู้ที่มีความชำนาญเฉพาะทาง เช่น ช่างไฟฟ้าช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับไฟฟ้า และที่สำคัญคือ ทุกบ้านมีไฟฟ้าใช้ในชีวิตประจำวัน การเลือกเรียนสาขาช่างไฟฟ้าจึงไม่มีโอกาสตกงาน หากไม่เลือกงาน และยังสามารถศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นวิศวกรได้อีกด้วย สาขาช่างไฟฟ้าคือสาขาที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้า เช่นการเดินสายไฟฟ้าภายในบ้าน อาคาร การติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ การตรวจเช็คระบบไฟฟ้า การวางระบบวงจรไฟฟ้า แก้ไขปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับไฟฟ้า สาขาช่างไฟฟ้าให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้พื้นฐานด้านระบบไฟฟ้า และเป็นการเรียนการสอนควบคู่กับการปฏิบัติจริงไปด้วย คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นผู้ชอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติและทฤษฎี เป็นผู้สนใจงานช่างไฟฟ้าและสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบ เป็นผู้มีวินัยในการทำงาน ชื่นชอบเทคโนโลยีและระบบไฟฟ้า มีความสามารถขั้นพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ มีความสามารถพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษ แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมอุตสาหกรรม ครุศาสตร์อุตสาหกรรม และสายอื่น ๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไป สมัครเรียนปริญญาโท และเอกก็ได้ แนวทางการประกอบอาชีพ ช่างไฟฟ้า พนักงานตรวจซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบริษัท พนักงานรัฐและเอกชน ผู้ช่วยวิศวกรไฟฟ้า ช่างติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า เจ้าของกิจการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า เจ้าของกิจการจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า พนักงานการไฟฟ้าเป็นต้น
คนส่วนใหญ่คิดว่าการเรียนช่างก่อสร้างต้องทำงานหนักแบบนี้จริงหรือ แต่ความจริงแล้วการเรียนช่างก่อสร้างเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็น เรามาทำความรู้จักกับช่างก่อสร้างกันเลยครับ
ช่างก่อสร้าง สาขาก่อสร้างเป็นสาขาวิชาที่น่าสนใจ และได้รับความสนใจจากผู้สมัครเรียนสายอาชีพอีกสาขา เนื่องจากงานก่อสร้างสามารถสร้างรายได้คุ้มค่ากับแรงงาน การก่อสร้างมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งเป็นปัจจัยสี่ที่มนุษย์ทุกคนต้องการ คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหารายได้มาเพื่อเก็บออมซื้อบ้านซื้อรถ บ้านคือสิ่งปลูกสร้างอีกประเภทที่ต้องอาศัยช่างก่อสร้าง ช่วยปลูกสร้างวางแผน กำหนดโครงสร้าง กำหนดแบบบ้าน และประเมินราคา อีกทั้งสาขาช่างก่อสร้างยังเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับพัฒนาการศึกษาระดับสูงขึ้นไปคือ การเรียนสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งมีค่าตอบแทนที่สูงขึ้นไปอีก จึงทำให้สาขาช่างก่อสร้างมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สาขาช่างก่อสร้าง คือสาขาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เช่น บ้าน อาคาร โรงงาน และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ เป็นต้น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สาขาช่างก่อสร้างให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ งานไม้ งานปูน งานเขียนแบบ งานสำรวจ งานประเมินราคา ความรู้พื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สายอาชีพทุกสาขา ให้ความสำคัญกับการฝึกปฏิบัติจริงควบคู่กับทฤษฎี คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา ชื่นชอบสาขาวิชาช่างก่อสร้าง ชอบการเขียนแบบ ชอบการเรียนรู้นอกสถานที่ ชอบงานไม้ ชอบวิชาคณิตศาสตร์ และมีความละเอียดรอบคอบ แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมสาขาที่เกี่ยวข้อง ครุศาสตร์เกี่ยวกับการสอนสายอาชีพและสายอื่นๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจทั่วไปสมัครเรียนปริญญาโท ปริญญาเอกก็ได้ แนวทางการประกอบอาชีพ ช่างงานก่อสร้าง ผู้ช่วยวิศวกร พนักงานรัฐและพนักงานเอกชน ผู้รับเหมาก่อสร้าง เจ้าของกิจการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างเป็นต้น
อยากเป็นช่างเชื่อมโลหะต้องทำยังไงเหรอครับ ไปดูกันเลยครับ
ช่างเชื่อมโลหะเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับการติดตั้งซ่อมบำรุง ผลิตงานผลิตภัณฑ์โลหะแผ่น และโลหะรูปพรรณ งานโครงสร้างโลหะ งานระบบท่ออุตสาหกรรม ทำงานด้วยการใช้เครื่องมือ เครื่องจักรในการแปรรูปขึ้นรูป ประกอบด้วยกรรมวิธีเชื่อม การตกแต่งผิวสำเร็จ การตรวจสอบ และการควบคุมการผลิต แนวโน้มของผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมก่อสร้าง รถยนต์ เฟอร์นิเจอร์ ซึ่งในปัจจุบันการก่อสร้างมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ส่วนอุตสาหกรรมรถยนต์ จากแนวโน้มยอดขายในช่วงที่ผ่านมา มีอัตราการขายที่เพิ่มขึ้น ดังนั้น สาขาช่างเชื่อมโลหะ จึงเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก สาขาช่างเชื่อมโลหะคือ สาขาที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมโลหะในลักษณะต่างๆ เน้นภาคปฏิบัติและทฤษฎีควบคู่กันไป โดยให้ความสำคัญกับการฝึกทักษะด้านการเชื่อมโลหะและงานเชื่อมต่างๆ เป็นสำคัญ เช่น การเชื่อมและตัดชิ้นส่วนโลหะด้วยเปลวไฟ ประกายไฟฟ้า รวมถึงการเชื่อมชิ้นส่วนโลหะโดยการทำให้ชิ้นส่วนของโลหะร้อนด้วยเปลวไฟ จากก๊าซหรือประกายไฟฟ้า การประสานชิ้นส่วนต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยใช้เครื่องเชื่อมแบบจุด แบบประกายไฟ แบบขัดถู แบบต้านทาน และแบบเชื่อมต่อเนื่องเป็นต้น คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา ชื่นชอบงานเชื่อมโลหะและงานเชื่อมต่างๆ มีสายตาดี มีความละเอียดรอบคอบ มีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทนสูง มีความละเอียด ประณีต มีความริเริ่มสร้างสรรค์ และมีความรับผิดชอบ แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสาขางานเชื่อมโลหะ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรม และสายอื่น ๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไปสมัครเรียนปริญญาโท ปริญญาเอก แนวทางการประกอบอาชีพ ช่างงานเชื่อมโลหะ เจ้าของกิจการงานเชื่อมต่างๆ เจ้าของกิจการเครื่องใช้ต่างๆ เจ้าของกิจการงานขึ้นโครง งานเชื่อมต่างๆ เช่น เชื่อมโครงรถ เชื่อมทำประตูบ้าน เชื่อมรั้วบ้านเป็นต้น พนักงานโรงงานผลิตรถยนต์
อ้าวเฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย รถเป็นอะไรครับลุง รถลุงเสียนะไอ้หนุ่ม มาครับผมดูให้ ฮะ ซ่อมได้เลยไอ้หนุ่ม ได้สิครับ ผมเด็กช่างยนต์นะครับลุง โอ้ย เก่งมากไอ้หนุ่มขอบใจขอบใจ พอดีลูกลุงกำลังจะจบม.3 ก็เลยอยากให้ลูกไปเรียนต่อช่างยนต์น่ะ ว่าแต่มันต้องเรียนอะไรมั่งอ่ะ ไม่ยากเลยครับลุง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ช่างปรับแต่งเครื่องยนต์ เป็นสาขาที่ได้รับความนิยมระดับต้นๆของสายอาชีพ เนื่องจากมีโอกาสในการประกอบอาชีพหลังจากจบการศึกษาสูง ทุกๆวันนี้แต่ละครอบครัวมีรถอย่างต่ำบ้านละ1คันขึ้นไป โดยส่วนใหญ่มีมากกว่า1คัน ซึ่งการใช้รถจะมีระยะเวลาบำรุงรักษาทุกๆรอบ เช่น 3 เดือนครั้ง หรือ 6 เดือนครั้ง หรือตามสภาพรถ โอกาสในความเจริญก้าวหน้าของช่างยนต์จึงมีอัตราการเจริญเติบโตสูง และสามารถประกอบกิจการส่วนตัวได้ ช่างปรับแต่งเครื่องยนต์ คือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุงรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆ ที่นิยมใช้ในการเกษตร และอื่นๆ สาขาช่างยนต์มีการจัดการเรียนการสอนเน้นการฝึกทักษะ ประสบการณ์ และการทดลองสิ่งใหม่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สาขาช่างยนต์ เช่น ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆ การใช้อุปกรณ์ในงานช่าง วัสดุเชื้อเพลิง การถอดประกอบเครื่องยนต์ การคำนวณต่างๆ ที่จำเป็นต่องานช่าง วิชากลศาสตร์ วิชาเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นต้น การเรียนสาขาช่างยนต์เป็นสาขาที่เน้นการฝึกปฏิบัติกับทฤษฎีควบคู่กัน และมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคการสอนและฝึกปฏิบัติตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นผู้ชอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติ เป็นผู้สนใจงานช่างยนต์ และสนใจเครื่องยนต์ต่างๆ เป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบ เป็นผู้มีวินัยในการทำงาน ชื่นชอบเทคโนโลยี มีความสามารถขั้นพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ มีความสามารถพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษเป็นต้น แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมยานยนต์ กลเกษตร ครุศาสตร์ เกี่ยวกับการสอนสายอาชีพและสายอื่นๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไป สมัครเรียนปริญญาโท ปริญญาเอก แนวทางการประกอบอาชีพ ช่างยนต์ พนักงานทั่วไป พนักงานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ของภาครัฐและเอกชน พนักงานขนส่งสินค้า นายช่างศูนย์บริการ เจ้าของกิจการคาร์แคร์ เจ้าของกิจการอู่รถ เจ้าของกิจการเต็นท์รถ เจ้าของกิจการจำหน่ายอะไหล่รถ เป็นต้น
คุณคิดว่าใครเป็นคนเขียนแบบตึกนี้ คุณคิดว่ากอสินะ คุณคิดผิด ขอก็ยังไม่ใช่ คอถูกต้องนะครับ เรามาทำความรู้จักกับช่างเขียนแบบสถาปัตยกรรมกันเลยครับ
ช่างเขียนแบบสถาปัตยกรรม ปัจจุบันอาชีพสถาปัตยกรรมศาสตร์ เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่ในวงการสถาปัตยกรรมเอง และวงการอื่นๆ เนื่องจากนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมนั้น จะถูกสอนทักษะของการคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีตรรกะ ถูกสอนทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปะ ควบคู่กันไป ฝึกการทำงานเดี่ยว และทำงานเป็นทีมอย่างมีกระบวนการ นักศึกษาที่จบจากคณะสถาปัตยกรรม มักมีคุณสมบัติเด่นหลายประการ เช่น มีความคิดสร้างสรรค์ มีอารมณ์ขัน รู้จักค้นคว้าหาข้อมูล มีความกล้าในการนำเสนอ และแสดงออก จึงทำให้สาขาอาชีพนี้เป็นที่ต้องการจำนวนมาก สาขาช่างเขียนแบบสถาปัตยกรรม คือสาขาที่ศึกษาเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมต่างๆ เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบกายภาพด้านต่างๆ เช่น การออกแบบอาคาร สิ่งก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์ การออกแบบภายใน ตลอดจนการปรุงแต่งสภาพแวดล้อมให้ได้ประโยชน์ใช้สอยที่ดีที่สุดแก่เจ้าของงาน และประชาชนที่เกี่ยวข้อง ในขณะเดียวกันก็เป็นการแสดงออกถึงคุณค่าแห่งศิลปะ ในสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นนั้น นอกจากนี้ยังครอบคลุมถึงการวางแผนและเคหการอีกด้วย คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา เป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการ และทักษะในด้านทัศนศิลป์ที่สมดุลกับความรู้พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพราะวิชาการออกแบบเป็นวิชาศิลปะประยุกต์ แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา จะต่อปริญญาโท ปริญญาเอกก็ได้ แนวทางการประกอบอาชีพ ช่างเขียนแบบ นักวิศวกร สถาปนิกตกแต่งภายใน ผู้รับเหมาออกแบบ หรือประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นต้น
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอเข้าใจไหมเอ่ย แล้วกลับมาพบกับครูกิฟได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ